Radio contact with the outside.
กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม BLACKLiSTs นะครับผมเราอยู่กันในเกม LAC กันอีกแล้วนะครับผมก็คลิปนี้นะครับผมพี่ก็จะมาสอนใหม่นะครับผมเพราะว่ามีคลิปที่แล้วนะครับผมน้องๆไม่เข้าใจกันนะครับผมบอกว่าพี่ครับเอ่อตั้งค่าเงายังไง <laughs> โอเคเดี๋ยวคลิปนี้พี่จะไม่ทำแยกนะครับผมเดี๋ยวจะมาสอนแบบทั้งตั้งค่านะครับผมแล้วก็วิธีการเอ่อเล่น LAN กับเพื่อนออนไลน์กับเพื่อนนะครับผมแล้วก็วิธีการสร้าง map นะครับผมตัวอย่าง map อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็มีหลายอย่างเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมอ่ะอย่างแรกเมื่อทุกคนโหลดเสร็จแล้วก็เข้ามาเนี่ยเราจะได้แบบว่าให้เลือกนะครับผมเลือกภาษานะครับผมพี่ก็แนะนำให้เลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับกด confirm เดี๋ยวแล้วก็กดตรงนี้นะครับผมอ่านอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกนะครับผม <laughs> ก็ทำการรอสักครู่นะครับผมจากนั้นนะครับผมมันก็จะเด้งไปที่หน้าแต่งตัวละครอ๋อก่อนหน้านั้นนะครับผมมันก็จะมีถามอ่าให้อนุญาตนะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอ่ะอนุญาตไปเลยนะครับผมเมื่อกี้เสียงเพลงมันแวบเข้ามาครับผมอ่าแล้วเราก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะ ตรงชื่อเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่อ่าตรงชื่อตรงนี้นะครับผม player แล้วก็กดเข้าไปหนึ่งทีนะครับผมมันก็จะให้เปลี่ยนอ่าเปลี่ยนชื่อนะครับผมซึ่งเกมนี้นะครับผมเป็นเกมในโทรศัพท์นะแต่พี่อ่าเอาคอมมาโหลดโปรแกรมจำลอง Android นะครับผมให้ทุกคนดูกันนะครับผมเพราะว่ามันง่ายต่อการ cast เกมมากกว่านะครับผมอ่ะก็ให้ทุกคนนะครับผมก็พิมพ์ไปเลยนะครับผมเราอยากได้ชื่ออะไรนะครับผมอย่างเช่นพี่อยากได้ชื่อตัวนี้เนี่ยนะครับผมเป็นชื่อที่แบบ ชื่อชื่อแบบว่าดีๆหน่อยนะครับผมเอ้ยไม่ดีดิมันก็จะมาประมาณแบบเหมือนสัตว์ตัวหนึ่งอะครับเออแล้วก็นะครับผมให้เราเลือกเอ่อตัวละครนะครับผมเราจะเอาตัวละครอะไรก็ได้นะครับผมหรือว่าอ่ะต้องบอกได้เลยว่าตัวละครนะครับผมบางตัวมันก็ใส่หน้ากากได้ไม่เหมือนกันนะครับผมอ่ะอย่างเช่นตัวนี้นะครับผมอ่ะมีแค่สองหน้ากากเห็นปะทุกคนอ่ะมันมีแค่สองหน้ากากส่วนตัวอื่นล่ะอ่ะก็มีเยอะเลยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ แล้วแต่ทุกคนนะครับผมสังเกตได้ว่าไอ้เมื่อกี้นะครับผมเป็นหัวไอ้ดีเจมันเมโลปะที่เขาเรียกกันนะครับพี่ไม่ไม่ค่อยได้ดูนะครับผมอ่ะก็จะเป็นหัวนั้นนะทุกคนแต่ว่าแบบมันไม่ได้เปลี่ยนชุดด้วยนะครับผมก็ นะครับผมมาอ่ามันเห็นไหมเห็นไหมมันไม่มันไม่ได้เปลี่ยนชุดนะครับผมแต่ตัวนี้นะครับผมมันเปลี่ยนทั้งชุดเป็นชุดสีขาวนะครับผมก็พี่จะเอาตัวละครแบบนี้ก็แล้วกันนะครับผมก็ชื่อแบบนี้นะครับตัวละครแบบนี้นะครับผมก็ก็ กดไปเลยก็ได้นะครับผมกดกลับไปเลยนะครับผมอ่าก็เป็นการเซฟตัวละครแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนชื่อหรือว่าเปลี่ยนตัวละครก็กดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับผมอ่าก็จะอธิบายไปรวดเร็วหน่อยนะอ่านะครับผมในส่วนไหนที่มันแบบว่ามันง่ายนะครับผมเข้าใจง่ายนะครับผมก็ตัวนี้นะครับผมง่ายๆ กดเข้าไปหนึ่งทีก็สามารถปรับเปลี่ยนได้แล้วนะครับผมแก้ไขได้นะครับผมอ่ะส่วนต่อไปตรงนี้นะครับผมก็คืออ่า ช่องทางติดอ่าช่องทางติดตามผู้พัฒนานะครับผมอ่าส่วนตรงนี้ก็คือปุ่มออกส่วนตรงนี้ก็คืออ่าน่าจะเป็นอ่าผู้พัฒนาเหมือนกันนั่นแหละนะครับผมอ่าเป็นช่องทางการติดตามนะครับส่วนใหญ่เราเล่นนะครับผมไม่ต้องสนใจอะไรพวกนี้หรอกนะครับผมอ่ะ ส่วนต่อไปนะครับผมนั่นก็คือ setting นะครับผม setting นั่นก็คือการตั้งค่าต่างๆนะครับผมต้องบอกได้เลยว่าเราเข้าเกมมาเนี่ยเราจะได้ยินเสียงเพลงของเกมนี้นะครับผมดังนั้นนะครับถ้าใครไม่ชอบก็สามารถปิดไปได้เลยนะครับผมอ่ะส่วนต่อไปเนี่ยมันก็คือเสียงเกมนะครับผมเสียงเกมก็คือเสียง เอ็น พี ซี กรีดร้องนะครับผมเสียงขับรถเสียงรถอะไรเงี้ยนะครับผมซึ่งก็ถ้าเกิดว่ามันดังไปก็ปรับลงมาได้นะครับผมอ่ะส่วนต่อไปนะครับผมนั่นคือ ไว้นะครับผมอ่ะ ไว้นั้นก็คืออ่าสามารถปรับเสียงได้นะครับผมนั่นก็คือเสียงพูดคุยของพวกเราก็แหละนะครับผมเพราะว่ามันมีปุ่มเปิดไมค์อยู่แล้วนะครับผมอ่ะ ส่วนต่อไปนะครับผมก็คือเลือกไมค์นะครับผมอันนี้เราไม่ต้องเลือกนะเพราะว่ามันไม่มีอยู่แล้วนะครับผมส่วนมากมันมีแค่ไมค์เดียวนั่นแหละนะครับผมอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมให้ทุกคนปรับอ่าตามใจชอบเลยนะครับผมอ่าเสียงเพลงเสียงเกมนะครับผมแล้วก็เสียงอ่าพูดคุยของเรานะครับผมอ่ะพี่อาจจะไปเร็วหน่อยนะครับผมเพราะว่าพี่คิดว่าคลิปนี้เนี่ยมันอาจจะยาวหน่อยนะครับผมเพราะว่าพี่ต้องแบบว่าสอนหลายอย่างเลยนะครับผมอ่ะ ส่วนต่อไปนั่นก็คือวิดีโอนะครับผมส่วนนี้ก็คือสำคัญเลยนะครับผมอ่ะพี่แนะนำตัวนี้นะครับผมอ่าไม่ต้องปรับนะครับผมไม่ต้องปรับให้แบบว่ามันต่ำนะครับผมก็เอาให้มันอยู่ที่แปดสิบขึ้นนะครับผมแบบนี้แหละนะครับผมหรือว่าปรับร้อยเลยก็ได้นะครับผมมันคือระยะการมองเห็นนะครับผมนั่นคือสองตัวนี้แหละนะครับผมเอ้ย <laughs> อันสองตัวนี้นะครับผมเป็นระยะการมองเห็นในเกมนะครับผมซึ่งแบบว่า อ่าถ้าเกิดว่าเราปรับต่ำเนี่ยเราก็จะมองเห็นใกล้ๆนะครับส่วนอื่นไม่เห็นอ่ะพี่ต้องอธิบายก่อนส่วนนี้นะครับผมนั่นก็คืออ่าระยะใกล้ไกลสิ่งที่เรามองเห็นนะครับผมอ่ะอย่างเช่นว่าเราจะเห็นรอบตัวนะครับผมเพียงแค่อ่าประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับผมเห็นรอบตัวเนี่ยคือมันจะขาวไปเลยนะครับผมก็คือไม่เห็นเลยนะครับผมซึ่งเราก็จะได้เฟรมที่สูงขึ้นเล่นลื่นขึ้นแต่ว่าเราก็จะไม่เห็นนะครับแค่ สามถึงสี่ เมตรนะครับผมขับรถยังไม่ได้เลยอ่ะแนะนำว่าให้มันอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นไปนะครับผมหรือไม่ก็ปรับร้อยไปเลยนะครับผมอ่ะส่วนที่เราจะมาปรับก็คือตรงนี้นะครับผมอ่าตรงนี้นะครับผมก็คืออ่าระยะการมองเห็นไอ้พวกนี้นะครับผมซึ่งมันต่างจากตัวนี้อะไรตัวนี้นะครับผมมันคือการมองเห็นทั้งหมดเลยนะครับผมรอบตัวนะครับผมแต่ตัวนี้นั่นก็คือการมองเห็นเพียงแค่อ่า อ่ายังไงอ่ะอ่าพวกเมืองนะครับผมสังเกตอ่าพวกเมืองนะครับผมเราจะปรับเท่าไหร่ก็ได้ถ้าเราปรับต่ำเนี่ย อ่าเราก็จะมองเห็นเมืองน้อยนะครับผมอ่าเราต้องเข้าไปใกล้ๆนะครับผมเมืองถึงจะโผล่มาให้เห็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่ามันก็ลดอ่าเฟรมเรามาได้ดีเลยนะครับผมอ่า ก็แนะนำว่าให้ปรับให้พอดีนะครับผมก็ปรับแบบนี้ก็ได้นะครับผมอ่าสูงสุดหรือว่าประมาณลดลงมาหนึ่งอันนะครับผมก็แนะนำว่าประมาณนี้กำลังดีนะครับผมอย่าให้มันหายเยอะนะครับผมอ่าส่วนต่อไปนะครับผมนั่นก็คือ Shadow Drop นะครับผมนั่นก็คือเงาของเราแหละนะครับผมก็จะเอาเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมก็ <coughs> มีคนถามมานะครับว่าพี่พี่แล้วอ่าพี่เอาเงามาจากไหนนะครับผมก็ตรงนี้แหละนะครับผมอ่าเปิดเงาไปเลยนะครับผมเอาจะเอาเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมอ่าเอาที่เรามองเห็นนะครับผมอ่าแค่นี้เราก็มองเห็นแล้วใช่ป่ะอ่าเราก็เอาแค่นี้ก็ได้นะครับผมแนะนำนะครับผม <coughs> ส่วนต่อไปนะครับผมนั่นก็คืออ่า ความคมชัดของไอ้เงานี่นะครับผมสังเกตได้ว่าเงาตอนนี้มันยังแตกอยู่ ถ้าเราปรับไปปุ๊บปุ๊บปรับไปเรื่อยๆนะครับผมอ่าสังเกตได้เงาเงามันก็เริ่มจะ smooth แล้วนะครับผมตอนนี้นะครับผมอ่าไม่มีรอยแตกอ่าปรับสุดก็ไม่มีแตกเลยนะครับผมก็แล้วแต่นะครับผมอ่าต้องบอกได้เลยว่าการตั้งค่าวิดีโอเนี่ยเราตั้งค่าอะไรไปเนี่ยมันจะกินสเปคคอมเอ่อกินสเปคโทรศัพท์เรามากขึ้นนะครับผมมันจะทำให้แบบเกมมันกระตุกมากขึ้นนะครับผมก็ปรับให้มันพอดีกับโทรศัพท์ของเรานะครับผมอ่าส่วนต่อไปนี่คือ texture นะครับผมอ่าส่วนตรงนี้นะครับผมก็ พี่จะไม่ขอไม่ปรับนะครับผมถ้าเกิดว่าถ้าปรับเนี่ยมันจะค้างสักพักนะครับผมก็พี่จะเอาเป็นเต็มร้อยก็แล้วกันนะครับผมส่วนพี่จะมาอธิบายนะครับผมถ้าเกิดว่าเราปรับเนี่ยเราลดลงปุ๊บ อ่าเราจะสังเกตได้ว่าอ่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันอาจจะหายไปนะครับผมอย่างเช่นเนี่ยทุกคนเห็นเป็นที่ขีดขีดนี่ใช่ไหมนะครับผมอ่าอ่ามันก็จะหายไปเป็นแบบว่าเบอร์ๆเลยนะครับผมอ่ามันจะเห็นบางอันที่แบบมันควรแสดงนั่นคือชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่าพวก อ่า texture ต่างๆ ที่ว่ามันเป็นสนิมอะไรเงี้ยมันก็จะไม่มีนะครับผมมันก็จะเปลี่ยนเป็นเบลอนะครับผมทำให้เราเล่นได้ลื่นขึ้นนะครับผมแนะนำเลยนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเราก็สามารถทำให้เฟรมเราขึ้นสูงได้โดยการปรับอย่างนี้นะครับผมพี่ก็จะเอาเต็มร้อยนะครับผมเนื่องจากคอมพี่ก็แรงแรงนิดหนึ่ง <laughs> นะครับผมอ่ะก็ อ่าส่วนตรงนี้นะครับผมพี่แนะนำว่า อย่าเปิดเลยนะครับผมถ้าเกิดว่ามันจะลายตาเออถ้าเกิดว่าเปิดแล้วมันจะลายตาไม่แนะนำให้เปิดอย่างยิ่งเลยนะครับผมส่วนตรงนี้นั่นก็คืออะไรเวลาเราหันตัวตัวเรานะครับผมมันจะรู้สึกว่าเบอร์เบอร์ยืดๆออกมานะครับผมพี่ไม่แนะนำเลยนะครับผมมันดูแล้วแบบ มันแปลกๆอะครับอ่าให้มันเป็นแบบนี้อะดีแล้วนะครับผมไม่ต้องไปปรับมันนะตรงนี้อ่ะตรงนี้ก็ไม่ต้องติ๊กมันด้วยนะครับผมก็แค่นี้พอนะครับผมอ่ะ ส่วนต่อไปนะครับผมนั่นก็คือเกมนะครับผมก็ส่วนตรงนี้นะครับผมมันก็คืออ่าการตั้งค่าให้ เอ็น พี ซี มัน drop เยอะไหมนะครับผมใน map นะครับผมถ้าเกิดว่าอ่า ปรับเยอะนะครับผมมันก็จะกินสเปคเยอะแล้วมันก็กระตุกมากด้วยนะครับผมก็แนะนำว่าอ่าปานกลางกับอ่า high กำลังดีนะครับผมอ่าตอนนี้ก็ low มันก็มีอยู่นะครับผมพอมีแต่ว่ามันก็ drop ยากนะครับผม เอ็น พี ซี นะครับผมเราจะหายากหน่อยๆนะครับผมอ่ะแนะนำว่าให้ปรับประมาณปานกลางหรือว่า high นะครับผมถ้าเกิดว่าปรับสองอันนี้แล้วมันกระตุกก็เอาอันนี้ low ก็ได้นะครับผมแต่ถ้า low แล้วมันยังกระตุกก็ปิดไปเลยนะครับผมก็ตรงนี้สามารถปิด เอ็น พี ซี ได้นะครับผม <coughs> ตอนนี้เสียงกรีดร้องของผู้เล่นนะครับผมนั่นก็คือเราสามารถเอาออกได้นะครับผมนั่นก็คือเสียงกรีดของตัวเรานั่นแหละนะครับผมมันก็คือตัวละครในเกมเรานะครับผมถ้าเกิดว่าเราไปชนกับอะไรนะครับผมอ่าเสียงตัวละครมันก็จะแบบโวยวายอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเสียงเราก็สามารถปิดได้นะ <coughs> ส่วนต่อไปนะครับผมตัวนี้นะครับผมก็ไม่ต้องไปปรับอะไรมันนะครับผมอันนี้นะครับผมข้ามไปนะครับตัวนี้ก็ข้ามไปนะโอ้นั่นคือเกม cache นะครับผมไม่ต้องไปติ๊กมันนะครับผมสองอย่างนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าเราตั้งค่าแล้วอ่าเราอยากให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมเราสามารถกด reset ตรงนี้ได้นะครับผมส่วนตรงนี้ก็คือเมนูการเปลี่ยนภาษาพี่ไม่แนะนำนะเพราะว่าพี่เคยกดไปแล้วนะครับผมอ่าพี่ไปกดอะไรก็ไม่รู้นะครับรู้แต่ว่ากดตรงนี้แล้วก็ไปกดผิดแล้วก็กดออกนะครับผมแล้วมันก็จอดำเลยไม่ไม่แนะนำนะไม่แนะนำนะตัวนี้นะครับผมก็ปล่อยทิ้งไปเลยนะครับผมอย่าไปอ่า กดเปลี่ยนภาษาเลยนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีภาษาไทยหรอกนะครับผมเอาแค่อังกฤษก็พอแล้วนะครับผมอ่ะส่วนต่อไป control นะครับผม control นั่นก็คืออ่า การบังคับนะครับผมนั่นก็คืออ่าการบังคับแรกนะครับผมนั่นคือการอ่าเวลาเราหันหน้าจอนะครับผมถ้าเกิดว่ามันลื่นเกินไปเราก็ปรับลงมานะครับผมอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันช้ายังไงก็ปรับขึ้นนะครับผมจริงๆร้อยหนึ่งเนี่ยมันลื่นมากเลยนะทุกคนเออพี่ว่าหลายคนแบบว่าเข้าไปแล้วแม่งโคตรลื่นอ่ะแนะนำว่าให้ปรับลงมาหน่อยนะครับผมอ่า เอ้ยกดผิดนะครับผมมันอยู่ที่เท่าไหร่ร้อยหนึ่งใช่ไหมเมื่อกี้อ่ะก็ส่วนตัวนี้นะครับผมมันคืออะไรวะตรงนี้มันก็คืออ่าความคมชัดของกล้องนะครับผมก็อืมไม่ต้องไปปรับหรอกนะครับผมเอาไว้แค่ร้อยก็พอแล้วนะครับผมความคมชัดของกล้องมันไม่ค่อยมีส่วนอะไรมากนะครับผมอ่ะส่วนมากก็ถ้าเป็นเรื่องความคมชัดก็ปรับแค่วิดีโอก็พอแล้วนะครับผม อ่าคัดท้ายลูกศรอันนี้ก็ไม่รู้นะครับผมก็เปิดไว้ดีกว่านะครับผมไม่ต้องไปปรับมันนะครับผมอ่ะก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับเมนู setting นะครับผมเดี๋ยวเรามาดู LAC อ่าอะไรสักอย่างนะครับผมก็ไม่รู้ช่างมัน <laughs> นะครับผมก็เมนูตอนนี้ก็จะเป็นการสร้าง map นั่นแหละก็เหมือน Minecraft ครับผมก็ง่ายๆครับอ่าเมนูแรกนะครับผมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าบอกตรงนี้ก่อนนั่นก็คือตรงนี้นะครับผมมันก็คือจะเป็น map ที่เราอ่าเรียงกันมานะครับผมที่เราสร้างนะครับผมส่วนตรงนี้ เฮ้ยพี่ครับผมไม่ได้สร้างแต่ว่ามันมาได้ไงนะครับต้องบอกได้เลยว่าตรงนี้อย่าไปลบมากเลยนะครับผมสำคัญนะครับผมมันก็คืออ่า อ่าถ้าเกิดว่าเราเข้าไปนะครับผมซึ่งผู้พัฒนาเนี่ยเขาทำไว้ให้เราแล้วนะครับผมมันก็มีอ่าป้ายอธิบายนะครับผมเวลาแบบทำ เอ็น พี ซี ให้มันนอนนะครับผมเซต เอ็น พี ซี นะครับผมหรือว่าการสร้าง map การสร้างอะไรนะครับผมมันมีอธิบายในนี่นะครับผมแนะนำว่าอย่าไปลบนะครับผมเดี๋ยวพี่เข้าไปอ่า อ่าเดี๋ยวพี่กดเข้าไปให้ดูทีหลังนะครับผม อ่าก็เฮ้ยไม่ดิเดี๋ยวเราเข้าไปก่อนเลยนะครับผมส่วนสร้าง map เอาไว้ทีหลังก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปที่ map ที่ผู้พัฒนาเขาให้มานะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับผมที่พี่บอกไว้ข้างต้นนะครับผม อ่าเข้ามามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมอ่ามันก็จะรอรอสักครู่นะครับผมอ่า เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวมันก็จะเข้าให้อัตโนมัติอ่าเข้าแล้วนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมอ่าเห็นปะอย่างที่พี่บอกนะครับผมนั่นก็คือกุญแจบ้านเราสามารถสร้างได้นะครับผมให้มัน drop นะครับผมเพื่อเปิด บ้านได้นะครับผมอ่าแต่ว่าคำอธิบายเขาจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมอย่างเช่นอ่าอย่างเช่นพวกตัวนี้นะครับผมวิธีการ drop ปืนอะไรเนี่ยเขาอธิบายอันนี้พี่อ่านไม่ออกนะจริงๆเออนะครับผมก็วิธีการอ่าสร้างให้มันอะไรมัน drop อย่างนี้นะครับผมก็พิมพ์ตามนี่เลยนะครับผมพิมพ์นี่พิมพ์โค้ดนะครับผมสร้างโค้ดอะไรต่างๆนะครับผมก็ไปอ่านดูไปศึกษาดูนะครับผมอ่าวิธีการแบบว่าทำให้แบบจุดตรงนี้มัน drop ปืนอะไรเงี้ยให้มันหมุนแบบนี้เราก็สามารถวิ่งไปเก็บปืนได้นะครับผมสร้าง map อะไรเงี้ยนะครับผมนี่ครับผมที่อ่า สร้างรถอะไรเงี้ยก็ได้นะครับผมหรือว่าจุดเบิกรถก็ยังได้เลยนะครับผมอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะว่ารถมันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองก่อนนะครับผมอ่ะเอาเป็นตัวนี้ อ่ะตัวนี้ไม่ใช่นะครับผมน่าจะเป็นตัวนี้นะครับผมการเบิกรถอ่าเนี่ยครับผมเวลาเรามาเหยียบแล้วรถมันจะโผล่มาให้อัตโนมัตินะครับผมนี่คืออ่าสูตรวิธีการอธิบายไว้หมดเลยนะครับผมอ่าหรือรวมกระทั่งพวกเซต เอ็น พี ซี นะครับผมให้มันเป็นแบบนี้นะครับผมให้มันแบบว่าอ่า ให้มันทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับผมยืนอยู่กับที่อะไรเงี้ยนะครับผมให้แบบเมืองเราน่าน่าน่าอยู่เอออะไรเงี้ยนะครับผมรวมถึงการสร้างกระดาษนะครับผมเราสามารถเขียนโค้ดนะครับผมแล้วก็สร้างเอาเองได้นะครับผมซึ่งโค้ดเนี่ยเขาก็บอกไว้ข้างต้นแล้วนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าใครดูไม่รู้เรื่องหรือว่าอ่านไม่ออกอะไรเนี่ยเดี๋ยวพี่จะทำคลิปอ่าเป็น อี พี อี พี ให้นะครับผมว่าแต่ละอย่างนะครับผมอย่างเช่นจุด drop ปืนนะครับผมทำยังไงเดี๋ยวพี่จะมาสอนทีหลังนะครับผมเออมีคอนเทนต์ทำละ <laughs> นะครับผมอ่ะส่วนที่เข้าใจง่ายที่สุดนะครับผมอันนี้พี่ยังไม่ได้ศึกษานะทุกคนแต่ว่าอ่าพี่ศึกษาตอนนี้แหละนะครับผมก็นั่นก็คือวิธีการสร้างรถตำรวจนะครับผมเขาก็จะอธิบายว่าอ่านี่นะแบบว่าอ่าเรา เรา summon อ่ารถมาก่อนนะครับผมเขาจะให้ summon นะครับผมพิมพ์ตามนี้เลยอ่า summon นะครับผมอันนี้เป็นรถ Supra เขาก็ summon เว้นวรรค Supra หรือว่าเราจะเอารถอื่นแล้วก็พิมพ์ชื่อคันนั้นไปหรือไม่ก็จริงๆเราก็โทรศัพท์เอาก็ได้นะครับผมโทรให้รถมัน drop มานะครับผมจากนั้นนะครับผมให้เราทับ S I R E N นะครับผมมันก็จะมีไซเรนนะครับผมอ่าเดี๋ยวพี่ไปทำใน map ที่เราจะสร้างเองให้ดูนะครับผมอ่าส่วนนี้ก็เป็นอธิบายนะครับผมทุกคนก็เข้ามาศึกษากันได้นะครับผมก็พี่ขอออกก่อนก็แล้วกันนะครับผมอ่าเมื่อเราออกมานะครับผมมันก็จะมีโฆษณาคั่นสักครู่นะครับผมเมื่อปิดโฆษณามามันก็อยู่หน้านี้นะครับผมก็กดไปที่เดิมนะครับผมอ่าจากนั้นนะครับผมเราไปสร้าง map กันดีกว่านะครับผมก็เลือก map นะครับผมจะเอา map หญ้า map อ่าหิมะนะครับผมหรือว่า map ทะเลทรายหรือว่าอะไรก็ตามนะครับผมก็เลือกเอานะครับผมพี่จะเอา map หญ้าก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็นะครับผมให้ทุกคนตั้งชื่อ map นะครับผมจะเอาชื่อ map เป็นอะไรนะครับผม อ่ะพี่เอาชื่อ map เป็นอันนี้ก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าพี่ชอบชื่อนี้นะครับผมแล้วก็กดสร้างไปเลยนะครับผมเมื่อเรากดสร้าง map มานะครับผมเราก็จะอยู่ที่ map สร้างของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมคล้ายๆ Minecraft เลยนะครับผมมันก็จะแบบว่าไม่มี map ไม่มีอะไรนะครับผมไม่มีพื้นที่นะครับผมก็จะมีตัวนี้นะครับผมขึ้นมานะครับผมต่างจากโหมดปกตินะครับผมก็จะเป็น map ที่เราสามารถอ่าดัดแปลงได้นะครับผมสำหรับใครที่จะโหลดเมืองคนอื่นมามาดัดแปลงก็ได้นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวออกก่อนนะครับผมอ่ามันก็จะหลุดจากตัวละครแบบนี้นะครับผมแล้วเราก็สามารถสร้าง map ได้นะครับผมก็จะเป็นอ่า prop ต่างๆ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมอ่าเป็นเมืองนะครับผมเป็นอ่า prop รถอะไรต่างๆนะครับผมเก้าอี้อะไรเงี้ยนะครับผมสำหรับใครที่จะสร้าง map นะครับผม ก็เลือกเอานะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้มีประตูอะไรหลายอย่างเลยนะครับผมก็ อ่าเดี๋ยวส่วนตรงนี้นะครับผมอ่าทุกคนก็ไปสร้างกันเอาเองนะครับผมหรือว่ารอคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะครับผมอ่ะก็อย่างเช่นพี่จะอ่าเอาตึกมาสักตึกนะครับผมอ่าทะลุ map นะ <laughs> ครับผมก็จะเป็นตึกนี้ตึกนี้น่าจะเป็นตึกโรงพยาบาลปะนะครับผมก็กด double click นะครับผมเราก็จะได้แบบอ่าตึกมาแบบนี้นะครับผมแล้วเราก็ทำการอ่าย้ายได้เลยนะครับผมย้ายไงวะ <laughs> ยังไงวะ อ้าวไอ้เหี้ยมันย้ายไงเนี่ยอ๋อย้ายอย่างเงี้ยย้ายอย่างเงี้ยนะครับผมกดปุ่มนี้นะครับผมแล้วก็อ่ากด W ก็ได้นะครับผมเลื่อนไปเลื่อนมานะครับผมอ่ะ ก็จะเอาไว้ตรงไหนก็อ่าวางตรงนั้นเลยนะครับผมอ่ะอย่างเช่นอย่างนี้นะครับผมเมื่อเราวางเสร็จก็ อ่าอ่าทำไงวะอ่า double click ไปอีกทีนะครับผมเราก็จะเป็นการวาง map อยู่แบบนี้นะครับผมก็เวลาเราอ่าทำเสร็จนะครับผมเราก็กดตรงนี้นะปุ๊บสังเกตได้ว่ามันก็จะทำการ save นะครับผมรอให้ตัวนี้หายนะครับผมเป็นการ save เสร็จนะครับผมอ่าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม อ่าอย่างที่พี่บอกนะครับผมนั่นก็คือไอ้พวกที่แบบว่าอ่า ที่เขาแนะนำสร้างเกมนะครับผมที่พี่บอกนะครับผมมันมีแนะนำรถนะครับผมซึ่งรถมันง่ายสุดแล้วนอกอื่นพี่ยังไม่ได้ศึกษานะครับผมเอาใหม่นะครับผมเมื่อกี้มีปัญหานะทุกคนมีปัญหานิดหน่อยนะครับผมก็นะครับผมก็ตามที่เขาให้อ่าพิมพ์ก็คือ summon ใช่ไหมนะครับผมอ่าก็พี่จำคำว่าทับ summon ไม่ได้นะครับผมก็ไม่เป็นไรก็อ่าสามารถกดเสกรถมาได้เลยนะครับผมกดตรงนี้นะครับผมแล้วกดโทรไปนะครับผมเสกรถแบบนี้เลยเราก็เลือกได้นะครับผมหรือว่าเราจะใช้คำสั่งเมนูตรงนี้นะครับผมแล้วก็ทำการอ่ากดมาที่อ่าตัวนี้นะครับผมใช่ป่าวะไม่ใช่ไม่ใช่อันที่สองนะครับผมไม่ใช่อีก <laughs> ตัวไหนวะเนี่ยอ่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เออตัวนี้แหละอันนี้แหละนะครับผมแล้วก็กดตรงนี้นะครับผมปุ๊บนะครับผมมันก็จะมีเลือกให้รถอ่าเลือกอ่าให้เลือกรถเออนะครับผมก็ลิ้นพันกันหมดแล้วนะครับผมจริงๆก็โทรในโทรศัพท์ก็ได้ง่ายกว่านะครับผมก็พี่จะเลือกเป็นคันนี้ก็แล้วกันนะครับผม อ่ะเมื่อมาแล้วนะครับผมจริงๆเขาให้ทับ summon นะครับผมอ่าเป็นคำสั่งนะครับผมหรือว่าเราจะโทรเอาก็ได้นะครับผมเพราะว่าตัวนี้มันมีหมวดโทรอยู่นะครับผมให้คนทับไปนะครับผม S I นะครับผม R E นะครับผม I E N นะครับผมอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมกดตกลงปุ๊บนะครับผมมันก็จะเป็นรถตำรวจทันทีนี่คือคำสั่งที่เขาอธิบายไว้ในตรงไอช่องนั้นนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคนก็มาสร้างแมปได้นะครับผมถ้าเกิดว่ามีแบบว่าอย่างอื่นนะครับผมเดี๋ยวพี่จะ อ่าทำการศึกษาแล้วก็มาทำคลิปแยกให้นะครับผมเป็นอ่าคลิปสร้างแมปนะครับสอนสร้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเอ้ย อ่าส่วนโหมดสร้างแมปก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็เราไปดูโหมดอื่นกันเลยดีกว่านะครับก็ขออนุญาตกดออกนะครับผม อ่ะพอเรากดออกมานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่อ่า คอมมูนิตี้ นะครับผมส่วนตรงนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมพี่ขอไม่อธิบายก็แล้วกันนะครับผมเนื่องจากมันเป็นอ่าต่างประเทศก็คุยกันนะครับผมเราก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรนะครับผมอ่าเรามาที่ตรงนี้นะครับผม map นะครับผมให้เราอ่า เลือกนะครับผมเลือกว่าเราจะโหลด map ไหนก็ได้นะครับผมมันมีเยอะมากเลยนะอ่าเป็นโหมดด่านนะครับผมซึ่งเราสามารถโหลดมาเพิ่มได้นะครับผมนอกเหนือจากตัวเกมนะครับผมแล้วก็เอาไปเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะอ่าทุกคนก็ตามนี้ครับผมแล้วเราให้ทุกคนนะครับผมก็ เลือก map อันนี้อย่างเช่นนะครับผมอ่าเดี๋ยวพี่จะเอาอ่า map นี้นะครับผมเป็น map อ่าแข่งรถนะครับผมเดี๋ยวพี่จะโหลดก็แล้วกันนะครับผมซึ่งไฟล์มันเล็กๆเองนะยี่สิบสาม เค บี นี่มันเออมันน้อยมากนะครับผมก็โหลดปุ๊บนะครับผมก็ มันก็จะไปอยู่ในที่ไหนนะครับผมมันจะไปอยู่ที่อ่า LAC ตรงนี้นะครับผมอ่าตรงนี้ปุ๊บเราเลื่อนมานะครับผมอ่าสังเกตได้ว่ามันจะเป็น map ตัวนี้นะครับผมอ่าเอออ่าพี่ลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับทำไมมันตรงนี้มันไม่มันไม่ขึ้นรูปเหมือนตัวอื่นนะครับผมซึ่ง มันจะมีโหมดถ่ายรูปอยู่ตรงอ่าตรงนี้นะครับผมตรงประมาณกลางๆครับผมกดกดถ่ายรูปปุ๊บนะครับผมมันจะเป็นมาอ่ามันจะมาเป็นหน้าปกให้เรานะครับผมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่เปลี่ยนหน้าปกตัวนี้สอนเปลี่ยนหน้าปกตัวนี้ก็แล้วกันนะครับผมเมื่อเราหา map นะครับผมมันก็มี map ตั้งเยอะตั้งแยะนะครับผมพันสี่กว่าหน้านะครับผมก็ไปค้นหาเอานะครับผมก็มีเยอะนะครับผม อ่ะเมื่อเราโหลดเสร็จนะครับผมมันก็จะมาอยู่ตรงนี้เราก็สามารถกดเข้าเล่นได้เลยนะครับผมอ่ะเนี่ยเนี่ยตัวนี้นะครับผมอ่ะซึ่งเดี๋ยวพี่อธิบายในในหน้า community ให้เสร็จก่อนนะครับผมซึ่งเราสามารถอัปโหลดได้นะอ่ะเรากดอัปโหลดนะครับผมมันก็จะมีให้เลือกนะครับผมว่าเราจะ map map ไหนนะครับผม map ที่เราสร้างเองอะไรเงี้ยเราก็อัปโหลดอ่าให้คนอื่นได้เล่นได้ด้วยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่ะ <coughs> ส่วนตรงนี้นะครับผมเซิร์ฟเวอร์นะครับผมอ่ะเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันคือการออนไลน์นะครับผมเล่นออนไลน์กับเพื่อนซึ่ง เราต้องจำเป็นต้องเข้าเซิร์ฟเขานะครับผมซึ่งเราเข้า map ที่เราสร้างไม่ได้นะครับผมต้องบอกได้เลยไม่ได้นะครับผมซึ่งถ้าให้เพื่อนเข้า map ที่เราสร้างเนี่ยมันต้องเป็นการอ่ายังไงอ่ะ เป็นอ่าเขาเรียกว่า LAN นะครับผมนั่นคือการปล่อย hotspot ให้เพื่อนนะครับผมนั่นคือระบบอีกแบบหนึ่งนะครับผมอ่าส่วนวิธีเล่นออนไลน์กับเพื่อนเล่นยังไงนะครับผมมันอ่าทุกคนอาจจะรู้จัก พี บี นะครับผมอ่าหรือว่าบางคนอาจจะไม่รู้จักก็ช่างมันนะครับผมให้ทุกคนเข้ามาที่หมวดเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้ Community Server นะครับผมจากนั้นให้เราเลือกเราเข้า map ไหนก็ได้นะทุกคนอ่าอย่างเช่นพี่จะเข้า ที เอ็ม ดี อ่าพี่จะเอาอ่าไม่ไม่ดีกว่านะครับผมเอาอะไรที่มันแตกต่างอ่าหาง่ายๆนะครับผม อ่าไม่ช่างมันนะครับผมอ่าเอา ที เอ็ม ดี ก็ได้นะครับผมเอาเซิร์ฟเวอร์ที่มันว่างเยอะๆนะครับผมแนะนำนะครับผมไอ้พวกนี้ที่มันขึ้นว่า password เออคือเขาใส่รหัสนะทุกคนซึ่งมันเข้าไม่ได้นะครับผมก็เข้า ที เอ็ม ดี อ่ะอย่างเช่นบอกว่าเพื่อนเข้า ที เอ็ม ดี อ่า เซิร์ฟเวอร์ที่สองนะครับผมก็ ที เอ็ม ดี มันมี ที เอ็ม ดี หลาย ที เอ็ม ดี นะครับผมก็จะมี ที เอ็ม ดี ที่สองนะครับผมก็แนะนำว่าให้เพื่อนเข้าไปเซิร์ฟเดียวกันนะครับผมนั่นคือเราก็จะไปได้ไปเจอกันอยู่ในอ่าเซิร์ฟเดียวกันแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมก็เป็นง่ายๆนะครับผมพี่ก็ยังไม่รู้นะครับผมวิธีการเปิดเซิร์ฟนี่มันเปิดยังไงนะครับผมมันต้องเสียอะไรหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวพี่พยายามที่จะศึกษาให้ดูแล้วกันนะครับผมก็ ง่ายๆนะครับผมก็คือหมวดออนไลน์ก็คือตรงนี้นะครับผม Community Server เข้าเซิร์ฟเวอร์เดียวกันนั่นคือออนไลน์นะครับผมอ่ะส่วนต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันดีกว่าอ่ะเมื่อเราโหลดมาเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนเราก็เข้าไปได้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม อ่ะ ซึ่ง เราสามารถอ่ามาเล่นได้นะครับผมอ่าพาเพื่อนมาเล่นได้นะครับผมอ่าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมที่เขาสร้าง map ไว้คือแบบ <laughs> เออแม่งน่าเล่นน่าเล่นจัดเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวพี่มาบอกก่อนวิธีการทำปกนะครับผมทำปกไอ้นั่นนะครับผมไอ้ หน้าที่เราเข้านะครับผมให้ทุกคนกดมาที่ตรงนี้ปุ๊บนะครับผมหนึ่งทีนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดนะครับผมเมื่อกี้มันลั่นนะครับผมอ่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมอ่ะโค้ด ที เอ็ม ซี ที่พี่บอกนะครับผมเห็นไหมเขาเขียนโค้ดไว้ตั้งเยอะเลยนะครับผมก็คือตรงนี้เราสามารถทำเองได้นะครับผมอ่าเราไม่ต้องเป็นผู้พัฒนาอะไรนะครับผมเราก็ทำเองได้นะครับผมก็ อ่าวิธีการทำปกเมื่อเรากดเข้ามาที่บล็อกสี่เหลี่ยมนะครับผมเราก็จะเห็นรูปอ่าตรงนี้ใช่ไหมอ่าเรากดปุ๊บหนึ่งทีนะครับผมอ่าตอนนี้เราก็ได้ปกนะครับผม map ตัวนี้นะครับผมมันจะเปลี่ยนปกให้เราแล้วนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมก็สามารถเล่น map คนอื่นได้ที่เราโหลดมานะครับผมเราโหลดมาได้ไม่จำกัดเลยนะเราโหลดแล้วก็ลบโหลดแล้วก็ลบเบื่อแล้วก็ลบนะครับผมก็สนุกนะครับผมจริงๆสนุกมากเลยนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมอ่ะพี่จะขอกดออกแล้วกันนะครับผมเพราะว่าไม่มีอะไรมากทุกคนก็ไปศึกษากันเอาเองนะครับผมส่วนอื่นนะครับผมอ่ะพี่ขอกดออกเลย อ่าตอนนี้พี่ก็ออกมาแล้วนะครับผมกดไปที่ LAC นะครับผมสังเกตได้ว่าเห็นไหมปกมันเปลี่ยนแล้วนะครับผมนั่นก็คือวิธีการใส่ปกหรือว่าเปลี่ยนปกตอนนี้ยังไม่มีปกนะพี่ว่าเพราะว่าพี่ไม่ได้ถ่ายรูปไว้นะครับผมก็นะครับผมก็สำหรับใครที่อยากมีหน้าปกอะไรนะครับผมก็กดถ่ายรูปได้นะครับผมอ่าตรงนี้ก็หมดไปแล้วนะครับผมสำหรับหมวดหมู่ LAC อะไรสักอย่างนะครับผมแล้วก็ Community พี่ก็อธิบายไปแล้วนะครับผมนั่นก็คือมี map นะครับผมมี map ให้โหลดนะครับผมแล้วก็มีเซิร์ฟเวอร์ที่เราสามารถเล่นออนไลน์เข้าเล่นกับเพื่อนได้นะครับผมอ่าแล้วก็ส่วนต่อไปนั่นก็คือหมวดสุดท้ายนั่นก็คือหมวด LAN นะครับผมซึ่งเป็นหมวดเล่นกับเพื่อนนะครับผมก็คือ มันมันก็ไม่ต่างอะไรกันหรอกนะครับผมก็คือเราเข้าไปมันก็เป็น map ปกตินั่นแหละนะครับผมซึ่งเป็น map ที่ทางผู้พัฒนานะครับผมให้มา ซึ่ง map ตัวนี้นะครับผมที่พี่บอกเอ่อไม่ใช่ map ตรงนี้นะครับผมอ่าแบบตรงนี้คือต้องบอกได้เลยว่าเป็นของผู้เล่นนะทุกคนก็คือแบบเราปกติแหละแต่เขาอัปโหลดมาให้เราเล่นนะครับผมอ่าส่วนตรงนี้นะครับผมเป็น map จากตัวเกมเลยนะครับผมอ่าก็จะมี map ไม่เยอะนะครับผมประมาณ ห้าหก map นะครับผม อ่าที่มันเข้าไปมันก็เป็น map ปกติใช่ไหมแต่ที่เด่นที่สุดนั่นก็คือ map Garage นะครับผมอ่าซึ่ง map Garage เนี่ยมันจะเป็น map เปลี่ยนสีรถนะครับผมอ่าสังเกตได้ว่าพี่ที่พี่เสกรถมานะครับผมมันคือรถสีแดงนะครับผมอ่าเรากดเข้าไปนะครับผมเดี๋ยวพี่เข้า map นี้เพราะว่า map นี้มันเป็น map ที่พิเศษที่สุดแล้วนะครับผมเพราะว่ามันเป็น map ที่อ่าเราต้องเปลี่ยนสีรถเรานะครับผมอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเราก็เลือกโทนสีได้นะครับผมอ่า อ่าเราก็เลือกพี่จะเลือกเป็นสีชมพูก็แล้วกันนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเราก็กดตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับผมก็จะได้รถเปลี่ยนสีรถแล้วนะครับผมทุก map ที่เราเสกรถมานะครับผมรถเราก็จะเป็นสีชมพูนะครับผมอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ซึ่ง map นี้ทำอะไรไม่ได้นะครับผมซึ่งเอาไว้อ่าแต่งสีรถเท่านั้นนะครับผมงั้นพี่ก็ขอออกเลยแล้วกันนะครับผมแต่งสีรถแล้วก็ไปเข้า map อื่นได้นะครับผม อ่ะ ซึ่งพี่อธิบายไว้หมดแล้วนั่นก็คือมาช่วงสุดท้ายของเรานะครับผมนั่นก็คือวิธีการเข้าเล่นกับเพื่อนก็คือ LAN นะครับผม LAN ต่างจากออนไลน์ยังไงนะครับผมออนไลน์เนี่ยเราสามารถแค่เปิดเน็ตนะครับผมเปิดสัญญาณเน็ตมือถือหรือว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับผมก็สามารถเข้าเล่นได้แล้วนะครับผมแล้วก็เราก็เข้าเล่นจากเพื่อนที่แบบอยู่ต่างจังหวัดได้นะครับผมแต่ LAN นะครับผมไม่เหมือนกันนะครับผม LAN ก็คืออ่าการที่เราปล่อย hotspot นะครับผมให้เพื่อนเล่นด้วยนะครับผมอ่าทุกคนอาจจะรู้นะครับผมสัญญาณ hotspot คืออะไรนะครับผมก็คืออ่าการปล่อยสัญญาณ hotspot อีกเครื่องหนึ่งให้เพื่อนไปเชื่อมอีกเครื่องหนึ่งนะครับผมอ่าคงไม่งงเนาะนะครับผมทุกคนรู้จากวิธีการเชื่อมต่อ hotspot อยู่แล้ววิธีการปล่อยอะไรนะครับผมเพราะว่าแชร์เน็ตแชร์เน็ตให้เพื่อนบ่อยนะครับผมแน่นอนนะครับผมหลายคนเป็นอย่างนี้นะครับผมรู้จักอยู่แล้วนะครับผมสัญญาณ hotspot นะครับผมอ่า เดี๋ยวพี่มาอธิบายนะครับผมอ่ะทุกคนฟังดีๆนะครับผมสลับเครื่องนะครับผมเครื่องที่ปล่อยสัญญาณ hotspot นะครับผม พี่จะบอกแค่วิธีเดียวนะครับผมส่วนวิธีอื่นนะครับผมใครอยากว่าได้วิธีการ LAN กับเพื่อนแบบวิธีอื่นก็ไปดูคลิปอื่นนะครับผมซึ่งพี่ทำไปแล้วนะครับผมซึ่งพี่นี่พี่จะมาแนะนำวิธีเดียวให้มันเข้าใจง่ายๆนะครับผมไม่อยากให้งงกันนะครับผมอ่ะ ซึ่งเครื่องที่ปล่อยสัญญาณ hotspot นะครับผมให้ทุกคนนะครับผมเป็นหัวห้องนะครับผมอ่ะอย่างเช่นทุกคนจะเข้าอันนี้ใช่ไหมอ่ะอยากจะเข้า map อ่าปกติของเอ่อเอ่อตัวเกมนะครับผมก็กด play เข้าไปได้เลยนะครับผมอ่าส่วนคนที่ตามไปทำยังไงนะครับผมให้ทุกคนอ่าเครื่องเครื่องที่ตามไปนะเครื่องที่เชื่อมต่อ hotspot เพื่อนนะครับผมอ่าเราต้องกด connect นะแต่แต่อย่าลืมนะครับผมอ่าลบสัญญาณ ไอ พี ตรงนี้ออกก่อนนะครับผมปึ๊บอ่าลบ ไอ พี เป็น ไอ พี ว่างๆแบบนี้นะครับผมอ่า ก็นะครับผมทำการลบนะทำการลบแล้วก็กดตกลงนะครับผม ซึ่งมันจะเพิ่มมาให้ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็กด connect เข้าไปได้เลยนะครับผมอ่า นี่วิธีอันนี้อ่า อ่าเล่น LAN กับเพื่อนนะครับผมอ่าส่วนต่อไปอ่าการเล่น LAN กับเพื่อนใน map อื่นนะครับผมอ่าให้หัวห้องนะครับผมให้หัวห้องเลือก map มา map ส่วนนี้ที่เราสร้างเองนะครับผมหรือว่าโหลดมานะครับผม ให้เรากดเข้าไปปุ๊บหนึ่งครั้งนะครับผมจากนั้น ให้เพื่อนคนที่ตามเข้าไปนะครับผมคนที่เชื่อมสัญญาณ hotspot นะครับผมให้ทุกคนลบ ไอ พี ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผมให้มันเป็น ไอ พี อ่า reset ตรงนี้นะครับผมแล้วก็กด connect เข้าไปตามไปนะครับผมไม่ยากนะครับผมแค่นี้นะครับผมก็สามารถเล่นด้วยกันได้แล้วนะครับผมก็ คลิปนะครับผมก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมสำหรับ คนที่เพิ่งมาติดตามใหม่ก็อ่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Blacklist นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน goodbye ครับทุกคน
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง You say you're on my way fuck you bitch มาทีฟังกูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง พวกมึง